มาลุยกันต่อครับ ข้อ ห้าสิบแปด แล้วนะ อย่าลืมฝึกทำเยอะๆนะครับทุกคน บางข้อใครบางคนเปิดดูอย่างเดียวเนี่ย คลิปคลิปดูคลิปที่บอยเฉลยอย่างเดียวเนี่ย ถ้าดูแล้วรู้สึกเข้าใจให้รู้ไว้ว่ายังไม่เข้าใจ หลายคนจะงงพี่บอยพูดอะไรเนี่ย ถ้าใครดูที่บอยสอนแล้วเข้าใจ แสดงว่าเราเริ่มเข้าใจยังไม่ได้เข้าใจจริงๆ มันจะเข้าใจจริงๆก็ต่อเมื่อต้องลองฝึกทำด้วยตัวเองและทำได้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นใครดูและเข้าใจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นอย่าลืมไปฝึกทำนะครับ มาดูข้อนี้ฮะ ปึ๊บ ข้อ ห้าสิบแปด ครับ เป็นเรื่องอะไรเอ่ย เป็นเรื่องอัตราส่วนครับ นี่โจทย์บอกมาเลย ถ้าอัตราส่วนนะครับของเด็กพระและผู้หญิงเท่ากับ สองต่อสามต่อห้า เด็ก สอง ส่วน พระ สาม ส่วน ผู้หญิง ห้า ส่วนนะครับ จำนวนของผู้หญิงมากกว่าพระอยู่ หนึ่งพันสองร้อย คน แล้วจำนวนของเด็กรวมกับผู้หญิงเท่ากับกี่คน อ่า ข้อนี้โจทย์ต้องการเช็คความรู้อัตราส่วนครับบอยบอกแล้วครับ ไม่ว่าจะอัตราส่วนหรือร้อยละล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานมาจากบัญญัติไตรยางศ์ใครไม่เข้าใจบัญญัติไตรยางศ์อยากได้สิทธิ์เรียนบัญญัติไตรยางศ์ฟรี พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ขอสิทธิ์เรียนบัญญัติไตรยางศ์ฟรีนะครับ โอเคไหมบอยไปส่งลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่ะ ไปดูกันครับ สำหรับข้อนี้ทำยังไงฮะ อ่ะ มาดูกันครับทุกคน ทุกคนต้องอ่านโจทย์ โจทย์ถามจำนวนเด็กรวมกับผู้หญิง แล้วถ้าไปอ่านเด็กมีสองส่วน ผู้หญิงมีห้าส่วน เก่งมากครับ งั้นเด็กรวมกับผู้หญิงก็คือสองบวกห้าคือเจ็ดส่วน แต่คำว่ามีเจ็ดส่วนใช่เจ็ดคนไหมครับ ไม่ใช่ ถ้าทำเป็นสัดส่วนได้เจ็ดส่วน ทีนี้เราจะหายังไง นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ โจทย์ต้องการเจ็ดส่วน เพราะโจทย์ต้องการเด็กรวมกับผู้หญิง เราไปมองหาในโจทย์ว่าโจทย์ให้อะไรมา ซึ่งทุกคนจะไปเจอสิ่งที่โจทย์ให้คือ ผู้หญิงมากกว่าพระอยู่ หนึ่งพันสองร้อย คน อ่านดีๆนะครับ ผู้หญิงมากกว่าพระอยู่ หนึ่งพันสองร้อย คน งั้นไปลองดูครับ ผู้หญิงมีกี่ส่วนครับ ห้าส่วน พระมีสามส่วน งั้นเราสามารถเทียบสัดส่วนได้ว่าผู้หญิงมากกว่าพระอยู่กี่ส่วน มากกว่าหรือน้อยกว่าคือจับมาบวกหรือจับมาลบกันนะ ลบกันเก่งมากครับ การที่เราจะรู้ว่ามากกว่ากันเท่าไหร่ก็จับมาลบกัน งั้นผู้หญิงมีห้า พระมีสาม มากกว่ากันก็คือห้าลบสามเท่ากับสองส่วน จบแล้วทุกคน หมายความว่าเรารู้ว่าอัตราส่วนสองส่วนคิดเป็น หนึ่งพันสองร้อย คน ใครไม่ทันฟังบอยใหม่นะ การที่เราตรงรู้ตรงนี้แสดงว่าเรารู้ว่าไอ้ หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ยคิดเป็นสองส่วน ทันบอยไหมครับ แต่เราต้องการสองส่วนหรือเปล่า เปล่า เราต้องการกี่ส่วน เจ็ดส่วนไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับ โดยบัญญัติไตรยางศ์บอกว่าอยากหาอะไรเอาไว้ทางขวา ตอนนี้เราอยากหาอัตราส่วนหรืออยากหาจำนวนคนฮะ จำนวนคนงั้นเอาคนไว้ทางขวาเรารู้ว่าสองส่วนคือ หนึ่งพันสองร้อย คนเราเขียนเลยสองส่วนเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย คนนี่โจทย์บอก ทันบอยไหมสองส่วนเกิดจากการนี้เรามาหักลบอัตราส่วนที่เขาให้มานะครับว่าผู้หญิงมากกว่าพระอยู่สองส่วนสองส่วนคิดเป็น หนึ่งพันสองร้อย คนแต่เราต้องการสองส่วนหรือเปล่าฮะ ไม่เราต้องการสีฟ้านี้คือต้องการกี่ส่วนครับ เจ็ดส่วนคิดเป็นเท่าไหร่บัญญัติยางก็บอกว่าคูณไขว้กันถูกไหมครับเจ็ดคูณ หนึ่งพันสองร้อย และหารด้วยตัวแรกคือหารด้วยสองทันไหมเจ็ดส่วนตรงนี้ก็คือเด็กบวกผู้หญิงคือตรงนี้นะครับจบครับ หนึ่งพันสองร้อย คูณเจ็ดหารด้วยสอง สองตัด หนึ่งพันสองร้อย เหลือ หกร้อย หก เจ็ด สี่สิบสองได้ สี่พันสองร้อย คนนั่นเองเสร็จแล้วครับ ใครตัดเลขไม่ทันบอยค่อยๆไปทดเอานะครับนี่นะครับตัดให้ดูช้าๆอีกสักครั้งสองตัดสอง หก สิบสองเหลือหกร้อย หกร้อยคูณเจ็ด หก เจ็ด สี่สิบสองเรียบร้อยตอบคอควายชิวมาก เห็นไหมครับเก็บคะแนนเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ส่วนบอยขอย้ำอีกครั้งนะครับใครไม่เข้าใจบัญญัติยางอยากรู้ว่าทำไมหัวข้อนี้ต้องเรียกบัญญัติยางทำไมถึงตั้งชื่อนี้ทำไมต้องคูณไขว้กันหารตัวแรกอยากรู้เหตุผล บอยสอนบอยบอกแล้วนะบอยให้สิทธิ์เรียนฟรีสองเรื่องนะครับฟรีแบบเต็มบทมีเอกสารให้โหลดสีสีเลยนะครับ พิมพ์ขอสิทธิ์เรียนฟรีไว้ด้านล่างนะครับพิมพ์ว่าขอสิทธิ์เรียนฟรีบัญญัติยางนะบอยจะได้ให้ทราบไปด้วยนะครับจะได้ส่งลิงก์ถูกต้องเนาะส่วนถ้าเกิดใครสนใจจะเรียนแบบเต็มคอร์สเลยนะครับเพื่อสอบราชการภาคกทุกสังกัดไม่ว่าจะกพครูผู้ช่วยสอบท้องถิ่นบอยรวมไว้ให้ในคอร์สเดียวแล้วนะครับสำหรับคณิตศาสตร์นะนะครับแล้วจะอัปเดตให้ตลอดชีพด้วยก็ทัก inbox มาได้หรือจะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ก็ได้สนใจสมัครเรียนนะครับเดี๋ยวไว้ทักไปเอง นะครับจะเห็นว่าถ้าเราเข้าใจทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าใจมันแค่เทียบบัญญัติยางครับไม่ได้ต้องไปจำสูตรอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นสู้ๆนะครับทุกคนฝึกทำให้มากครับเรียนรู้ด้วยความเข้าใจและก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการทำโจทย์ฝึกเยอะๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับในข้อถัดไปครับ สำหรับข้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ด้วยเผื่อใครเพิ่งมาใหม่นะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายฮะ